สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ยายตุ้มบ่ได้เห็นคลิป แบบนี้หลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ด้วยภารกิจหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็วันนี้พอจะมีเวลาค่ะก็เลยมาทำคลิป ไม่ได้ทำคลิปแต่ติดตามหมอลำเพชรลำเพลินทุกวันนะคะพี่น้องค่ะ ติดตามในไลฟ์ไลฟ์สดช่องโน้นช่องนี้อยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยได้เม้นค่ะพี่น้อง เข้าไปฟังซื่อๆนะคะ ส่วนกลุ่มปิดก็ไม่ได้เข้ามาสองสามวันค่ะพี่น้อง เมื่อยหลายกลางคืนค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเหตุผลบางประการค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้าไลฟ์กลุ่มปิดนะคะพี่น้อง แต่กระจอบเบิ่งอยู่ค่ะว่าเพชรลำเพลินจะยังมีปัญหาเดิมๆไหมนะคะพี่น้อง อืม คืนนี้เข้าแน่นอนค่ะ เพราะว่าเล่นที่บ้านพระเอกเต้อัธชัยนะคะพี่น้องเข้าแน่นอนนะคะ คืนนี้จะเข้าไปดูบรรยากาศบ้านพระเอกเต้ค่ะ กับปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วยามหนาวเพิ่นมาเล่นนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านจากกำนันผู้ใหญ่บ้านจากผู้นำชุมชน หลายหลายคนด้วยความประทับใจค่ะพี่น้องเนาะ ปีกายนี้มาเล่นบ้านพระเอกเต้ สังกะสีมามาเล่นอ้อมผ้านะพี่น้อง มาเล่นอ้อมสังกะสีปีกายนี่ สังกะสีมาไม่ทันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ชาวบ้านน่ะช่วยกันนะคะพี่น้องช่วยกันซื้อบัตร พอสังกะสีมาดึกๆนะคะพี่น้องกะชาวบ้านก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็จ่ายบัตรขายบัตรภายในงานเลยค่ะพี่น้อง ประทับใจมากกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนก็ซ้อยกันดีดีค่ะพี่น้อง บ้านพระเอกเต้เพื่อนน่ารักนะคะ มือแรงนี่ยายตุ้มก็เลยสิเข้าเบิ่งเพชรลำเพลินว่ามื้อนี้สิเป็นจังไรนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เล่นบ่ม่วนนะคะ พูดตรงๆเลยดนตรีไม่เพราะไม่รู้ใครมิกนะคะ ดูอยู่แป๊บเดียวแล้วก็เลยไม่ดูค่ะพี่น้อง แล้วก็ไม่เข้ากลุ่มปิดด้วยค่ะเมื่อคืน เป็นงานเจ้าภาพค่ะ รู้สึกจะเป็นแม่นพมาศเนาะเพิ่นจ้างไปเล่นงานแจกข้าวนะคะ แม่นพมาศเพิ่นก็ยังบอกว่าไม่เพราะนะคะเมื่อคืนแม้แต่เจ้าภาพก็ไม่เพราะนะคะพ่อค้าแม่ขายก็ว่าไม่เพราะค่ะเมื่อคืนนะคะพูดตรงๆเลยนะคะจะได้เอาไปปรับปรุงพัฒนานะคะเพชรลำเพลินค่ะ พ่อค้าแม่ขายก็ว่าบ่ม่วน เอฟ ซี ไทเฮากะ ว่าไม่ม่วนค่ะดนตรีเมื่อคืนนะคะไฟกะ มีปัญหานะคะสองสามมื้อมาเนี่ยนะคะ เปิดไฟดึกค่ะ ศิลปินแต่งหน้าก็ได้ไปหาแต่งมงนั่นมงนี่นะคะ ปัญหาของเพชรลำเพลินค่ะ นะคะเครื่องปั่นไฟมีปัญหานะคะยายตุ้มคันแขวค่ะ ยายตุ้มก็เลย ถามว่าอยากสนับสนุนวงไหมแต่วงไม่พัฒนาไม่ปรับปรุงเลยยายตุ้มก็เลยคันแขวนะคะอันนี้บอกตรงๆนะคะบอกกันตรงๆถามว่ารักวงเพชรลำเพลินไหมรักค่ะ รักลูกๆศิลปินลูกๆในวงทุกคนค่ะ แต่กะคันแขวคือว่าอะไรค่ะก็เลยบ่เข้าค่ะ เรื่องไฟปั่นนี่บ่แก้ปัญหาจากเทื่อนะคะพี่น้องจักเป็นหยังเพชรลำเพลินคือเป็นจังซี่นะคะ ขึ้นหัวข้อว่าแบบนี้นะคะวันนี้เพชรลำเพลินคือเป็นจังซี่สามมือดีสี่มือร้าย ทำไมเป็นแบบนี้ บางวันสมบูรณ์แบบทุกอย่างไฟแสงสีสวยงามดนตรีเพราะศิลปินก็เล่นห้าวค่ะ พอสองสามมือมาอ้าวไปอีกแล้ว นะคะสองสามมือมาเล่นดี สามสี่มือมาอ้าวไปอีกแล้วเพชรลำเพลินทำไมเป็นแบบนี้ ฤดูกาลที่สามแล้วนะคะพี่น้องแต่วันนี้จะเข้าค่ะ จะเข้าไปดูบ้านพระเอกเต้รักพระเอกเต้ค่ะนะคะจะไปดูบรรยากาศ บ้านพระเอกเต้สีม่วนสีซื่นสำไดนะคะพี่น้องนะคะประทับใจตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะหมู่บ้านเพื่อนน่าฮักน่าฮักนะคะ ลูกบ้านเพื่อนก็เป็นตาฮักค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยจะสนับสนุนนะคะบ่ได้ทิมบ่ได้ปะไปใส่นะคะหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ แต่ว่าบางทีกะ เนาะปัญหาอะไรที่มันแก้ได้ก็อยากให้ปรับปรุงพัฒนานะคะพี่น้อง นะคะ อย่ามาเว้าเด้อคำว่าเอาจะเป็นเจ้าของวงบ่ มาแก้เองทำไมแบบนี้นะคะไม่ให้พูดนะคะคำนี้ เอฟ ซี ที่น่ารักของเราทุกๆคนจะไม่พูดคำนี้นะคะถ้าเป็น เอฟ ซี เพชรลำเพลินจักถ้าเป็น เอฟ ซี ผู้อื่นแฝงมาเป็น เอฟ ซี ที่อื่นแฝงมาอาจจะพูดคำนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเจ้าของวงค่ะเป็น เอฟ ซี เนี่ยแหละค่ะ แต่อยากให้พัฒนาอยากให้ปรับปรุงค่ะฤดูกาลที่สามแล้วนะคะ ต่อไปก็ฤดูกาลที่สี่ค่ะมันต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมคะ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกคนถ้าฟังอยู่ถ้าเบิ่งอยู่ก็คือสิเห็นด้วยกับยายตุ้มเนาะค่ะพี่น้อง ยังรักเหมือนเดิมค่ะแต่อยากให้พัฒนาอยากให้ปรับปรุงค่ะ บางอย่างก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะใช้ระบบการบริหารจัดการนะคะ เนาะ อันนี้ฝากให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ฝากให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ได้ข่าวว่าวันนี้นะคะแม่พรสายตรงไปที่ ช่างไพรมือมิก ประจำ สมว่าเป็นมือมิกประจำวงเพชรลำเพลินให้หล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ช่างไพรพ่อไพรนะคะเพื่อนจะมามิกให้ แล้วก็อยากรู้ว่า ค่ำคืนนี้เพชรลำเพลินเล่นใกล้ๆกับระเบียบวาทศิลป์นะคะประมาณ เจ็ดแปด กิโลเฮามาเบิ่งว่าหน้าห้าสิหลายซำใดหรือคนสิหลั่งไหลไปเบิ่ง ระเบียบวาทศิลป์บ่ หาหน้าพี่น้อง ลุ้นไปนำกันนะคะค่ำคืนนี้นะคะเป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ มาเบิ่งว่าเมื่อแลงนี้เพิ่นจะพัฒนาปรับปรุงขนาดไหนนะคะพี่น้อง ค่ะให้โอกาสเสมอนะคะยายตุ้มบ่ได้ว่าสิซ้ำเติมบ่ได้ว่า สิมาเว้าใส่ค่ะอันใด อันใดดีก็ย่องค่ะพี่น้องอันใดบ่ดีก็ ติ ค่ะ นะคะไม่อวยค่ะบอกแล้วตั้งแต่ต้นเลยนะคะไม่อวยนะคะสำหรับยายตุ้มนะคะ อันดีก็ว่าใดอันใดดีก็ว่าดีอันใดว่าบ่ดีก็บ่ดีเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ติบ่เสนอก็ไม่ไม่ไปปรับปรุงพัฒนาใช่ไหมคะ แม่นบอกคะ เอฟ ซี ทุกคนเฮานะคะเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เจอกันค่ะนะคะ เจอกันไลฟ์ไลฟ์กลุ่มปิดหมอลำเพชรลำเพลินที่นะคะ บ้าน โคกสะอาดภูเขียวชัยภูมินะคะบ้านพระเอกเต้วันที่สิบเจ็ดเล่นอยู่หนองเรือนะเพราะพี่น้องที่ขอนแก่นนะคะเมื่อกอง น้องแม็กมาจาก อ่าเสียงวิหก ตีดีดีค่ะพี่น้อง อ่ามือกองเฮาอาจารย์รำกะ สุดยอดเลยใจเพื่อนเนาะขนาดว่ามีมืออาชีพมาจากเสียงวิหกเพื่อนก็ยืนเบิ่งจนนะคะ ตลอดค่ำคืนของการแสดงห้าวค่ะวันที่สิบเจ็ดเล่นดีแสงสีเสียงสมบูรณ์แบบนะคะพอมาเมื่อวานนี่ผัดเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ พี่น้อง จังซี่ละเพชรลำเพลินค่ะ ก็เลยขึ้นหัวข้อว่าหมอลำเพชรลำเพลินคือเป็นจังซี่นะคะคือเป็นจังซี่สิดีขึ้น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 ไปตลอดบ่ได้บ่ คือเป็นสามมือดีสี่มือไข่ นะคะขอพูดตรงๆสำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรค่ะ นะคะสนับสนุนเข้าไปเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ ยายตุ้มก็ประทับใจ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินค่ะเป็นจังใดก็บ่ปะบ่ทิมนะคะอาจารย์รำนะคะได้มาลายพวงใหญ่ปลอบใจ ปวดแขนนะคะปวดแขนตีกองตีกองลายกล้ามเนื้อมันล้าค่ะพี่น้องตีเบิดคืนบ่มีไผเปลี่ยนเลย นะคะตีทุกมือตีทุกมือตีทุกมือกล้ามเนื้อมันไม่ได้รับการพักผ่อนนะคะพี่น้องเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้พักตีตีตีอยู่มันก็ทำให้กล้ามเนื้อล้าเมื่อกล้ามเนื้อล้ามันก็มาทำให้มันปวดปวดนานๆถ้าไม่ได้รับการรักษาไม่ได้รับการพักการผ่อนมันสิเป็นร้อยเด้อค่ะเด้อฝากไว้นะคะ หามือกลองมาเปลี่ยน มาช่วยอาจารย์รำด้วยนะคะฝากไว้ค่ะ นะคะ คนนะไม่ใช่เครื่องจักรต้องการความรักและความเข้าใจ นะคะ แล้วก็ คนต่อไปก็อาจารย์ซอเนาะพี่น้องเนาะเอาขอแสดงความ เป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจอาจารย์ซอนะคะ แม่อาจารย์ซอเพิ่มเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะคะพี่น้อง อยู่ได้ด้วยเครื่องหายใจนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้อาจารย์ซอนะคะ ไปที่บัญชีของ ของเบาโก้ช่องเบาโก้เนาะแล้วก็ส่งสลิปไปที่เพจวรเชษฐ์ทิพย์สารนะคะพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ก็ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด ห้า แปด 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 อภิรดียุบุญนาวกสิกรไทยค่ะ เก้าสิบเก้า คะแนนเช่นเคยนะคะ สนับสนุนกันเข้าไปค่ะนะคะพี่น้อง สำหรับวันนี้ยายตุ้มก็ยังเป็นกำลังใจให้เพชรลำเพลินเหมือนเดิมค่ะแต่ไม่อวยนะคะ รักดอกถึงตินะคะพี่น้องรักทุกคนค่ะรักวงค่ะ รักน้องนีน่านะคะรอน้องนีน่าเติบโตค่ะเอาพัฒนาต่อไปเด้อเพชรลำเพลินเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก่อนจากลาก็เช่นเคยค่ะ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนสุขภาพแข็งแรง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้โชคดีตลอดปี หกเจ็ด นี้นะคะ แล้วก็ คิดดีพูดดีทำดี ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นชีวิตจะเจริญตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ